ภาษาไทย โอ้ ทันแล้วทุกคน ถึงพระธาตุนาดูนแล้วนะคะทุกคน สวย มากอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับเพราะว่าวันนี้ก็คือเป็นผมที่จริงๆผมอยู่สารคามนานแล้วแต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผม มาวันนี้นะครับ โอ้ยให้ทุกคนดูเนาะ วิวจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็วางอยู่ที่นี่ พระธาตุนาดูนนะครับ ถึงแล้วครับโอ้ยพระนี่มันสวยมาก พี่คะอันนี้คือพระไหมครับ
เป็นไม้พยุงใช้เลเซอร์เลเซอร์รูปพระธาตุจ้ะ
อ๋อ
เป็นไม้พยุงค่ะต้นไม้พยุง
อ๋อใช้ทำอะไรครับ
เขาจะเลเซอร์เป็นรูปพระธาตุแล้วก็บูชาได้
สาย
นะ
เฮ้ยไม่เคยเห็นไหมนะ อันนี้เช่าอันนี้เท่าไหร่ครับ
สามเก้าค่ะ
ผมอยากได้หนึ่งองค์ครับ อันนี้คือ signature ของมหมหาสารคามนะ ผมจะเขียนภาษาไทยนะ
เป็นภาษาไทย
อาทิ
อาทิ
อาทิ เฮ้ยโยยะ เดินโยยะ
ไทย
เขียนชื่อภาษาจีนด้วยนะ
ภาษาอะไรก็ได้เขียนได้หมดเลย
ภาษาอะไรก็ได้เขียนลงเลย
ครับ เนี่ย ว้าสวยมากทุกคน อยู่สารคามสองปีแล้ววันนี้คือเป็นครั้งแรกมาวันนี้นะครับ